โอเคนะครับวันนี้ก็จะมาส่งมอบนะครับ รถให้กับพี่เอกพลนะครับเปิงขุนทศนะครับ ตอนนี้นะครับก็คือลูกค้านะครับใช้เงินออกรถตามโปรของป๊อปที่ป๊อปทำไว้นะครับ ใช้เงินออกรถอยู่ 6,999 บาทนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นอาชีพของลูกค้าเนาะเดี๋ยวขอตัวจริงนะครับ วันนี้พ่อใช้เงินออกรถ เท่าไหร่เอ่ย
เดี๋ยว
เงินดาว 6,600 เนาะ
ครับกันดาว
แล้วก็ค่ามัดจำป้ายแดงอีก 2,000 บาทนะครับ
ครับ
รวมเป็น 8,600 บาทนะครับ ก็คือเดี๋ยวค่ามัดจำป้ายแดงเดี๋ยวลูกค้าจะได้คืนวันรับป้ายขาวนะครับ แล้วก็พ่อทำอาชีพอะไรอยู่
ทำโรงงานครับ
พนักงานนะครับบีฟู้ดนะครับ เป็นพนักงานรายวันนะครับ แต่อายุงานพ่อค่อนข้างเยอะแล้วเนาะก็เป็นลูกค้าเก่าอีซูซุด้วยนะครับ ก็คือได้ของตามนี้เลยนะครับ เป็นขาวนะครับ พร้อมล้อเวลนะครับ ยาง25พร้อมโหลดนะครับ ประกันภัยชั้นหนึ่งพรบค่าจดทะเบียน ฟิล์มไฮคูเซรามิกนะครับพ่อของแถมตามนี้เลยเนาะไม่มีจ่ายอะไรเพิ่ม
มี
เนาะการบริการของป๊อปเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
การบริการของไฟแนนซ์เป็นไงบ้างครับพ่อ
ดีครับ
ดีมากโอเคนะครับ ก็นะครับ ขอให้พ่อฟันธงหน่อยครับว่าออกรถได้จริงนะครับ ออกรถได้จริง
ออกรถได้จริง
ออกรถได้จริงนะครับ ขอริโป้ด้วยนะครับ ที่อีซูซุพันเจริญนะครับ สาขาอำเภอพัฒนานิคมนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็ส่งมอบของพี่เอกพลต่อ
ครับเดี๋ยวเรามาส่งมอบพร้อมๆกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดาวบาทนะครับออกได้จริงนะครับดาว 6,000 บาทออกได้จริงนะครับสำหรับลูกค้า นะครับพนักงานโรงงานบีฟู้ดเบทาโกนะฮะ ดาวเริ่มต้น 6,000 บาทนะครับนี่เป็นเจ้าของกับ All New Isuzu Space Cab นะครับ Blue Power รุ่นใหม่เลย แม็กเวลนะครับพร้อมแม็กเวล ของแถมก็จะมีประกันภัยหนึ่งนะครับฟิล์มกรอบป้ายเสื้อยืดพวงกุญแจคิวศาสตร์ ครับแล้วก็จะเป็น อดเอาไปเล่นสอง <laughs> นะครับก็พบกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถนะครับ หลังสงกรานต์โปรโมชั่นก็ยังจัดให้อยู่นะครับยังจัดให้อยู่นะฮะ ดาว 6,000 นะ ฮะดาว 6,000 ออกได้จริงนะฮะโปรโมชั่นเราทำจริงนะฮะไม่ใช่โปรโมชั่นที่ทำหลอกลูกค้านะ เรามาส่งมอบพร้อมกัน ถ้าเป็นเจ้าของรถ All New Isuzu ได้ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ เหลืออีกหนึ่งคันนะครับ เดี๋ยวรอลูกค้ามานะฮะเดี๋ยวรอลูกค้ามารับรถอีกหนึ่งคันนะครับ มารอลูกค้ามารับรถอีกหนึ่งคันเดี๋ยวเรามารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับ กับเจ้าตัว Space Cab นะครับ สีเทาดำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ สามารถสอบถามเก็บเทปโปรโมชั่นได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมไปแล้วครับ